สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องสบายๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเป็นเรื่อง ที่ ในสไตล์ผมอาจจะเรียกว่าคุยสบายๆแล้วกันนะครับผมก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Community Game นะครับผมพอดีว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันมีเหตุการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกหมายถึงว่าเรื่องทั่วไปที่แบบผมพบเจออะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับผมไม่ใช่เรื่องใหญ่ระดับ ทุกคนต้องสนใจต้องไปออกโหนกระแสอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับผมพูดถึงว่าเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องใหญ่ในมุมผมใน community ที่ผมแบบ อยู่ในนั้นพวกเกมที่ผมอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้น ผมอยากจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ community ที่ดี กับ community ที่ toxic ช่วงที่ผ่านมานะครับผมผมเห็น Path of Exile สอง นะครับผมมันจะมีกิจกรรมซึ่งผมไม่ได้เข้าร่วม นะผมเขาจะมีกิจกรรมที่เหมือนกับแข่งกัน speedrun นะครับผมที่จัดโดย Official นั่นแหละ ก็คือจะมีเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เป็นแบบ self found ให้ทุกคนเล่นแบบ speedrun ใครไวสุดอะไรประมาณนี้นะครับผมในการฆ่าบอส Act สี่เท่าที่ผมเข้าใจนะครับผมผมไม่ได้ลงแข่งผมไม่ได้เล่นในส่วนนั้น ผมก็เลยไม่ได้ทราบมากนะผมช่วงที่เขาจัดกิจกรรมผมนั่งเล่น Dying Light ภาค The Beast อยู่แล้วผมก็ enjoy กับเกมที่ตัวเองเล่น แล้วผมพอผมกลับมาเล่นก็มีคนเล่าให้ฟังหรือว่าผมก็เห็นผ่านๆนะครับผมว่าเออมันมีกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการจัดอันดับอะไรเงี้ยตามสไตล์กิจกรรมนะครับ ทีเนี้ย ไอเรื่องกิจกรรมก็คงเป็นเรื่องปกตินะครับผมแต่ว่าผมได้มาเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมา แล้วผมรู้สึกว่าเออมันน่าประทับใจมัน feel good มันเห็นแล้วรู้สึกดีก็คือ ใน community ของไทยเราเนี่ย เราจะมีจัดอันดับเฉพาะของคนไทยด้วย นะครับผมคือจริงๆไอ้ speedrun race เนี่ยมันก็แข่งกันทั่วโลกนั่นแหละนะครับผมเท่าที่ผมเข้าใจนะแข่งกันทั่วโลกนั่นแหละ ก็ตามว่ากันไปตามปกติมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะผมอันดับหนึ่งน่าจะได้ รางวัลอะไรสักอย่างจาก Official ผมเดา เพราะผมไม่ได้ตามมาก ผมเดาว่าก็คงมีรางวัลหรือมีนู่นนี่นั่นให้นะครับผมจาก Official โดยตรง แต่ในใน Community นะครับผมสิ่งที่ผมเห็นก็คือ มันมีการจับอันดับของคนไทยเฉพาะแยกด้วยกันนะครับผมพอดีว่ามันมีชื่อของคนรู้จักผม จริง ๆ ก็เป็นคนที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่ RO ที่คือจริง ๆ ไม่เชิงเล่นด้วยกันหรอกครับ จริง ๆ ตั้งแต่สมัยผม live stream RO เนี่ยเขาก็เหมือนอยู่ใน community ที่ผมเหมือนทำเล็กๆขึ้นมาประมาณนั้นในช่องผมแล้วก็ใน Discord กลุ่มที่ผมตั้งนะครับผมก็จะมีความ สนิทสนมกันประมาณนึงนะครับผมอยู่ในกลุ่มๆเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วเขาก็เล่น Path of Exile สอง เหมือนกันนะครับผมก็คือคุณเจคแล้วก็คุณเจคเขาก็ติดอันดับด้วยนะครับผมสำหรับคนไทยที่ไปเล่นนะครับผมเขาก็จัดออกมาว่าเออคนไทยที่อยู่ top เนี่ยมีใครบ้าง แล้วก็มีการจัดของรางวัล ซึ่ง ผมเข้าใจ เองนะนะผมผมเข้าใจเองผมไม่ได้แบบไปสอบถามอะไรมากมาย แต่ผมเข้าใจเองว่ามันเป็นการจัดของรางวัลโดย community คนไทยด้วยกัน แล้วผมก็คนที่ rate ไปสูงสุด หรือว่าได้อันดับดีสุดในบรรดาคนไทยด้วยกัน ก็จะได้การ์ดจอ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ไปนะครับผมแล้วก็คนอื่นก็ได้อะไรลงมา ไอ้เรื่องรางวัลไม่สำคัญนะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ feel good มันเป็นอะไรที่ดี ผมชอบ community Game ที่เป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่ามีอีกหลาย ๆ community ที่เป็นแบบนี้ที่แบบว่าเหมือนเราทำอะไรสนุกสนุกร่วมกัน แล้วก็ผลักดันกันนะผมแม้มันจะเป็น global race ของ Official แต่ใน Community ของกลุ่มคนด้วยกันเอง คนชาติเดียวกันด้วยกันเองเนี่ย มันก็มีการสนับสนุนกันเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับผม ซึ่งผมมองว่ามันดีมากนะครับผม เพราะว่าบางทีในยุคที่แบบว่าทุกคน อยู่ใน community แล้วทุกคนอยากออกเสียงนู่นนี่นั่นแล้วมันเกิดดราม่าบ่อยมากเนี่ยในยุคโซเชียลอะไรแบบเนี้ย การที่ผมมาเห็น community ทำอะไรแบบเนี้ยเออผมรู้สึกว่าเออมันดีว่ะ มัน feel good ว่ะ แล้วมันรู้สึกว่า community นี้มันดี มันทำให้เราแบบเอออยากเล่นเกมเกมนี้ ซึ่งจริงๆผมก็เล่นอยู่แล้ว Path of Exile สอง แต่ผมพูดจากมุมของคนเล่นเกมอะนะ ผมรู้สึกว่าเอออะไรแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบอยากเล่น มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราผูกพันกับ community อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีนะครับผมผมรู้สึกว่าเฮ้ย ไออะไรอย่างเงี้ยแหละ นะครับผมที่ควรได้รับการสนับสนุน ที่ควรได้ เป็นแบบอย่างในการ ทำ community ของกลุ่มคนขึ้นมานะครับผมผมคิดว่ามันดีมากนะครับผมผมชอบมาก ผมเห็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆแบบนี้แล้วผมรู้สึกชอบมากนะครับผม ในขณะที่ ไปพูดถึงอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นแล้วกันนะครับผมก็คือ Destiny สอง นะครับผม Destiny สอง เนี่ย Community ไทยก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ เพราะมัน มันไม่ค่อยมี Community ในไทยถ้าบอกแบบนี้มันมี Community ที่เล็กมากๆนะครับผมสำหรับ Destiny สอง ในไทย เพราะว่าคนไทยเล่นน้อย แล้วก็เกมก็อยู่ในขาลงแล้วนะครับผมแต่ต้องบอกนิดนึง Destiny สอง เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นเกมที่ ใหญ่มากในระดับ global เคยใหญ่แล้วกัน ใช้คำว่าใหญ่มาก ตอนนี้เดี๋ยวบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยใหญ่อะไร คนไม่ค่อยเล่น ผมต้องบอกแบบนี้สมัย Destiny รุ่งเรืองเนี่ย มันถือว่าเป็นเกม Triple A ที่แบบเป็นแนวหน้าของวงการนะครับผมเป็นแบบ Looter Shooter เป็นแบบ Shooter อาร์ พี จี ผมจะชอบติดเรียกว่าเป็นเหมือน เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แบบ Shooter นะครับผมแต่ว่าเขาเรียกว่า Looter Shooter นั่นแหละนะครับผมมันเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของวงการนะครับผม Destiny แต่ปัจจุบันมันร่วงมาแล้วใช่ไหมคือ Community ไทยผมไม่มีอะไรพูดถึงเพราะว่ามัน เหมือนไม่ค่อยมีอยู่แล้วบอกแบบนี้แล้วกัน แต่ผมก็ตาม Community ต่างชาตินะครับผม คือ community ต่างชาติเนี่ยตอนเนี้ยด้วยความที่เกมมันขาลงอ่ะทุกคนก็น่าจะเดาได้ใครที่แบบอยู่ใน community วงการเกมก็น่าจะรู้อ่ะ ว่ามันจะต้องมีคนออกมาเถียงกัน มันจะต้องมีคนออกมาพูด นู่นนี่นั่นทั้งแบบพวกยูทูบเบอร์ทั้งพวกคนทำคอนเทนต์แล้วก็คนทั่วไปนะครับผม มันก็จะมีคนที่แบบว่าออกมาเหมือนพูด ในเชิงว่าวิเคราะห์นะครับผมว่าเออทำไมเกมมัน ขาลงอะไรแบบนี้แล้วก็มาวิเคราะห์ก็ก็เป็นเรื่องปกติผมมองว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับผมแต่มันก็จะมีกลุ่มคนที่ไม่พอใจ กลุ่มคนที่เหมือนเขา รักเกม มากจน เหมือนกับว่าให้ใครมาแตะต้องไม่ได้ ผมจะเรียก อาการประเภทนี้ว่าเหมือน fanboy นะครับผม ผมจะแยกระหว่างแฟนปกติกับ fanboy fanboy ก็คือไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหนก็ห้ามมาว่าห้ามมา วิเคราะห์ห้ามมา วิจารณ์นะครับผมซึ่ง นั่นแหละเป็น อะไรที่ผมไม่ค่อยชอบนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวเองเนี่ย ผมไม่ว่าจะชอบเกมไหนก็ตาม เวลามันแย่ผมก็จะออกความเห็นแบบ ในฐานะแฟน ที่อยากให้มันดีคือเราจะมองข้อเสียว่าเฮ้ยมันมีข้อเสียแบบเนี้ย จริงๆข้อเสียนี้มันควรปรับนะคือถามว่าเสียงเรามันจะมี power ในการให้เขาปรับไหมมันคนละเรื่อง แต่มันเป็นการออกความเห็นในฐานะ ผู้เล่นแต่ละคนใน community นะครับผมทีเนี้ย Destiny เนี่ยสมัยรุ่งเรืองเนี่ยมันจะมี creator ดังๆที่แบบเหมือนเขารุ่งเรืองจากการทำคอนเทนต์ประเภท ที่เกี่ยวกับ Destiny นะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือ Datto นะครับผม Datto เป็น creator คนหนึ่งเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ เขา เติบโตมาจากการทำคอนเทนต์ Destiny นะครับผมเริ่มต้น Channel แล้วก็มีคนดูเยอะมีฐานแฟนเยอะเพราะเกมเกมนี้นะครับผม แต่พอเกมมันขาลง ก็แน่นอนว่าอย่างที่เล่าไปทั้งหมดมันก็ ผู้เล่นน้อยลง Community ก็เริ่มมีดราม่าเยอะขึ้น ทีนี้ Datto เนี่ยเขาเป็นคน ที่เขามักจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเกมทำไกด์ทำแนะนำทำวิเคราะห์เกี่ยวกับพวกไอเทมในเกม หรือว่าวิธีการเล่นต่างๆ มากมาย ผมกล้าพูดเลยว่า Datto เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ ผู้เล่น Destiny หลายๆ คนเนี่ย มันเหมือนกับมีแนวทางในการเล่น แล้วก็สร้าง community กลุ่มหนึ่งขึ้นมา แต่ทีเนี้ยหลังๆ Datto เขาก็จะ มีคำวิจารณ์เกี่ยวกับตัวเกมนะครับผมว่าเฮ้ยมันอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ดีอะไรบ้างที่มันไม่ดีนะครับผมก็จะเป็นมุมของเขาซึ่งผมก็เข้าใจได้เพราะผมไม่ได้เห็นด้วยกับเขาทุกเรื่อง ผมต้องบอกแบบนี้ ผมดู Datto บ้างไม่ดูบ้างบางเรื่องผมเห็นด้วย ผมไม่เห็นด้วย แต่ก็เป็นปกติ การที่ผมไม่เห็นด้วยกับเขาไม่ได้ว่าผมเกลียดเขาเขายังทำเรื่องดีๆให้ community เยอะนะครับผมแล้วก็การวิจารณ์ของเขาอ่ะมันไม่ใช่วิจารณ์โดยการที่เกลียดชังตัวเกม แต่มันเป็นการวิจารณ์ โดยตรงวิจารณ์อย่างเป็นกลางว่า ตรงนี้มันเป็นข้อเสียของเกมนะ ตรงนี้มันเป็นข้อเสียของระบบนะ มันไม่ควรเป็นแบบนี้นะครับผม แต่แน่นอนการที่ Datto เขาวิจารณ์อย่างนั้น แล้วมันก็เป็นความจริงด้วย เพราะว่าเกมมันขาลงอะระบบมันแย่ลง ผมก็เคยทำคลิปไปว่า Destiny ในปัจจุบันมันเป็นยังไงนะครับผมมันแย่ยังไงนะครับผม Datto เขาก็วิจารณ์นั่นแหละตามสไตล์เขานะครับผมแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยมันเป็น direction ที่ผิดนู่นนี่นั่นนะครับผมทีเนี้ย Community ก็มีกลุ่มคนที่ผมบอกไปว่าเป็น fanboy ที่เหมือนกับรักเกมมาก ห้ามใครว่าห้ามใครนู่นนี่นั่น แล้วก็เริ่มจะโจมตี Datto โดยการที่เหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่มีอะไรดีๆจะพูดก็ไม่ต้องพูดนะครับผมมันกลายเป็นอย่างนั้นไปนะครับผมแล้วพอมันเป็นอย่างนั้นไปมากๆ จริงๆ ไม่ใช่แค่ Datto นะมีคนอื่นอีกใน community ของ Destiny สอง พวก creator พวกยูทูบเบอร์ที่เขาทยอยทยอยเลิกกันไป แล้วก็ด้วยหลากหลายเหตุผลนะผมหนึ่งแน่นอนว่าเกมมันแย่ลงนะครับผมแต่สองเนี่ยหลายๆคนเลิกเพราะ community ด้วยนะครับผมคือพอมันเหมือนพวก creator พวกนี้เขาเริ่มวิจารณ์เกมในความเป็นจริง ในสิ่งที่มันเป็นจริง ๆ ว่า เอ้ย เราลดความเป็น fanboy ลงก่อนแล้วเรามามองกันจริง ๆ ว่าเกมในปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในสถานะที่ดีไหมหรือไม่ดียังไงครับผมมันไปสะกิดกลุ่มคนที่เขายังเหมือนไม่รู้สึกหรือเขายังเล่นอยู่แล้วเขายังมีความสุขกับมันอยู่นะครับผมซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมก็เคยเจอเรื่องแบบนี้กับ RO เหมือนกันนะครับผมแต่ผมก็พูดประจำว่าผมรู้สึกว่ามันควรจะแยกออกจากกันระหว่างว่าเรายังเล่นอยู่แล้วเรามีความสุขกับว่าเกมมันดีไหมช่วงที่ผมเล่น RO เนี่ยผมก็วิจารณ์ประจำว่า ผมคิดว่า RO มันไม่ได้อยู่ในสถานะที่ดีนะผมแน่นอนว่าการที่ผมพูดอย่างเงี้ยมีดราม่ามีนู่นนี่นั่น มีอะไรเต็มไปหมด ซึ่งมันน่าเบื่อนะครับผมแล้วผมก็คิดว่าคนที่เจออะไรแบบเนี้ยด้วยกันอ่ะก็มักจะเบื่อก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบบางทีเราอยากจะคุยด้วยเหตุผลตรงๆ แต่มันก็มักจะไปสะกิดใครบางคนแล้วเขาก็มักจะใช้อคติในการโต้ตอบประมาณนั้นนะครับผมทีนี้กลับมาที่เรื่อง Datto นะครับผมผมจะเอาตัวอย่างหนึ่งที่คอมเมนต์ที่ Datto เขาโดนนะครับผมก็คือคอมเมนต์ถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็เหมือนว่า เอ้ยถ้าแบบ Datto เนี่ยวิจารณ์เกมขนาดเนี้ยนะครับผมเมื่อไหร่จะเลิกสักทีประมาณนั้นนะครับผมก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยมึงเลิกเล่นไปเถอะอะไรประมาณนี้แบบวิจารณ์เกมจังเลยอะไรประมาณนี้แล้ว Datto เขาก็บอกว่าตามนี้นะครับผมถ้าแปลเป็นไทยก็คือเออไม่ต้องห่วงนะครับ Community จะผลักเขาออกก่อนที่เกมจะผลักเขาออกซะอีกนะครับผมเขาเบื่อแล้ว Tired of this ก็คือเหมือนประมาณว่าเบื่อเต็มทนแล้วกับไอ้ดราม่าแบบนี้นะครับผมกับการที่วิจารณ์เกมไม่ได้ แล้วถามว่า Destiny ในปัจจุบันเป็นยังไงนะครับผม Destiny ในปัจจุบันคือแย่มากนะครับผมแม้แต่ creator ที่เป็นตัวท็อปของ Destiny อย่าง a s t e c o s นะครับผมเขาก็ทำคลิปออกมาพูดล่าสุดว่าการที่ Community เนี่ยผลักคนอื่นออกเพียงเพราะเขาวิจารณ์เกม วิจารณ์สิ่งที่เรารักเนี่ยแล้วไปผลักเขาออกทั้งที่เขาเป็นคนที่ส่งเสริม Community มาตลอดเขาเป็นคนหาข้อมูลให้ Community มาตลอด แล้ววันหนึ่งเขาอยากจะวิจารณ์เขากลับถูกไล่ออกไปเนี่ย Aztecross ก็บอกว่า มันก็เป็นเหตุผลไงที่คนก็ยิ่งเล่นน้อยลงไปอีก คือมันอาจจะไม่ใช่เหตุผลหลัก แต่ผมคิดว่าถ้าเกิด community มันดีแต่เกมมันน่าเบื่อ ผมคิดว่าหลาย ๆ ครั้งมันยังดึงให้คนเนี่ยยังผูกพันกับเกมได้ ยังเข้ามาเล่นได้ ยังอยากจะเข้ามาเจอ community ดี ๆ นะครับผม ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับผมนะ RO ผมก็จะพูดถึง RO ประจำเพราะว่ามันเป็นเกมที่ผมอยู่กับมันมาเป็น สิบ ปีนะครับผม RO บางช่วงนี่ผมเบื่อมาก แต่ถามว่าทำไมผมกลับเข้าไปเล่นในช่วงก่อนหน้านี้เพราะผมอยากเจอเพื่อน ผมอยากเจอกลุ่มคนดีๆ เจอเพื่อนด้วยกันนั่งคุยกันนั่งแชทกัน โดยเฉพาะในสมัยเซิร์ฟไทยค่ายเก่าเนี่ย เซิร์ฟมันคือแบบคนมันน้อยมากแล้วอะแต่ผมก็ยังเข้าไปในเกมเพราะว่าผมยังมีเพื่อนในกิลด์อยู่อะไรประมาณนั้น แต่พอเกมมันแย่ก็ส่วนหนึ่งแล้ว แล้วคุณมาเจอ community ที่แย่อีก community ที่เหมือนขับไสไล่ส่ง คนที่วิจารณ์ คนที่ออกความเห็น มันทำให้คนมันไม่อยากเล่น ผมรู้สึกอย่างนั้นมันคือเหมือนกับไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อไป ไม่มีเหตุผลที่จะเล่นต่อไป มันเหมือนกับว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายของใครหลาย ๆ คนอาจจะไม่ใช่ทุกคน แต่อาจจะใครหลาย ๆ คนที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ เขาก็อาจจะแบบว่าเอ้ยโอเค ในเมื่อมันไม่มีอะไรดี ๆ เหลืออยู่ ก็ควรจะพอได้แล้วนะผมแล้วก็เท่าที่ผมรู้ล่าสุดก็คือ Datto เขาก็ประกาศว่าเขาจะไม่ทำอะไรกับ Destiny ก็คือจะไม่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับเขาเกี่ยวกับ Destiny ไปอีกสักพักใหญ่นะครับผม ผมมีความรู้สึกว่ารอบนี้อาจจะทำให้ creator ที่ชื่อ Datto คนนี้อาจจะเลิกถาวรได้ คือเขาไม่ได้ประกาศเลิกถาวร แต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเขารู้สึกกับ community แบบนี้แล้ว community โต้ตอบเขาแบบนี้คนเรามันไม่น่าจะมีความอยากกลับเข้ามาใน community นี้อีก คือพอเขาพักเบรกแล้วอ่ะ มันจะเป็นความรู้สึกเดียวกับผมสมัยที่ผมพักเบรก RO ก็คือ ตอนนั้นผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะเลิกหรือไม่เลิกนะครับ แต่พอมันไปเจอเรื่องที่มันแย่จาก community อีกปุ๊บ มันทำให้เราอยากเลิกไปโดยถาวร มันทำให้ไม่มีความรู้สึกใด ๆ ที่อยากจะกลับไปในส่วนนั้นอีกนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมได้เพื่อนดีๆมาจาก RO มาเยอะนะครับผม แล้วผมก็คิดว่าเออไอส่วนนั้นอ่ะมันก็เป็นอะไรที่เราก็ยังคุยกันได้ยัง contact กันได้นะครับผม แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเล่นเกมนี้แล้ว มันมันเป็นส่วนหนึ่งนะ มันไม่ใช่ทั้งหมดนะ เหตุผลหลักจริงๆที่ผมไม่อยากเล่นเกมเกมหนึ่งก็เพราะว่าเกมมันอาจจะไม่มีอะไรเล่นเกมมันอาจจะน่าเบื่อ หรือแนวทางของค่ายเกมมันอาจจะทำให้เราเบื่อ มันอาจจะไม่ตรงจุดเราแล้วก็ว่าไปนะครับผม แต่ผมคิดว่าเรื่อง community อ่ะมัน Impact กับความรู้สึกของคนอยู่ เพราะผมรู้สึกว่ามนุษย์มันเป็นสัตว์สังคม มันก็เล่นเกมที่มี community เนี่ย มันก็มีความสัมพันธ์กับผู้คนคนอื่น โดยเฉพาะเกมที่แบบมันต้องเล่นออนไลน์ มันไม่ใช่เกมเนื้อเรื่องเล่นคนเดียวอ่ะ มันเป็นเกมที่แบบเล่นออนไลน์เจอ community มีตลาด มีส่วนกลาง มีการ co-op มีการเล่นร่วมกันอะไรเงี้ย คืออะไรที่ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนอื่นอะนะครับ ผมว่า community มันสำคัญมาก แล้ว community ที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย มันเหมือนกับ เป็น หน้ากากอ่ะมันเหมือนกับเป็นหน้ากากของเกมเกมนั้นไปโดยปริยายอ่ะเพราะหลังๆอ่ะเราจะเห็นคำพูดในเกมที่แบบมันมี community อ่ะ เขานั่งเยอะว่าอย่าเล่นเกมนี้เลย community toxic นะครับอืมผมว่าในยุคหลังเนี่ย ที่แบบเกมแทบทุกเกมมันจะมักจะมีเกี่ยวกับ การออนไลน์เกี่ยวกับการนู่นนี่นั่นเนี่ย community มันกลายเป็นส่วนสำคัญมากๆไปแล้วแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนเกมให้มันไปได้มากกว่าเดิมหรือมันลงได้มากกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับผมทีนี้ผมอยากจะมาพูดหน่อยเกี่ยวกับเรื่อง เกมที่แบบเรารักกันเนี่ยเวลาเราเล่นเกมนะ มันจะมีเกมที่แบบเรารักเกมที่เราแบบผูกพันเกมที่เราแบบหวงแหนใช่ไหม ไอความรู้สึกของเกมที่เรารักเนี่ยผมรู้สึกว่าบางทีมัน มันทำให้เรา toxic ไปโดยไม่รู้ตัวนะครับผมก็คือยังไงก็คือแบบที่ผมอธิบายไปหมดนั่นแหละเออมันเหมือนกับพอเรารักแล้วเราไม่อยากให้ใครมาวิจารณ์ ผมเข้าใจว่าไม่ได้เป็นทุกคนหรอกและตัวผมเองผมก็ พยายามจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับแล้วผมก็คิดว่าผมไม่เป็นนะ ผมคิดนะอันนี้ผมคิดเองนะผมอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้แต่ผมคิดว่าผมไม่เป็น นะผมแต่ว่าผมคิดว่ามีใครหลายๆคนที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นอย่างนั้น ก็คือพอรักเกมปุ๊บ แล้ว ใครมาวิจารณ์หรือว่า พูดถึงข้อเสียของเกมเกมนี้ไม่ได้จะต้องทำตัวเป็นแฟนบอยจะต้องโจมตีรุนแรงใส่อีกฝ่าย นะผมซึ่ง มันก็จะเป็นอีกด้านกับพวกที่ negative นะครับคือ ผมมองว่ามันเหมือนเป็นสองฝั่ง แต่ว่าคนแต่ละฝั่งเนี่ยมันไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ฝั่งไหน คือมันคิดว่าตัวเองอยู่ฝั่ง positive แต่จริงๆไม่ใช่ตัวเองอยู่ฝั่ง negative ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันสมมุติว่ามันมีเกมเกมหนึ่งที่มันอาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียซึ่งมันไม่อาจจะทุกเกมมันมีข้อดีข้อเสียหมด แต่เราชอบข้อดีนั้นแต่มันก็มีคนที่เกลียดข้อเสียของเกมเกมนั้น นะครับแล้วบางทีอีสองคนเนี้ยมันมาคุยกันอีคนที่มองเห็นแต่ข้อเสียเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็น feel ที่แบบว่าเฮ้ยเนี่ยเล่นทำไมเกมเนี้ยมันมีแต่ข้อเสียใช่ไหมส่วนอีคนที่เล่นอยู่เพราะข้อดีมันก็จะเหมือนว่าเอ้ยแต่แต่ผมอะเล่นอยู่เพราะมันมีข้อดีอันนี้นะครับผมทีเนี้ย จริงๆผมมองว่าแต่ละคนอะมันเนื้อในจริงๆมันอาจจะไม่ได้ต่างกันต้นตอจริงมันอาจจะไม่ได้ต่างกันคือความรู้สึกต่อเกม ที่เล่น ประสบการณ์ที่ได้จากเกมแต่ทีเนี้ยผมว่าสิ่งที่มันต่างกันก็คือเรายึด ธงฝั่งไหนเรายึดธงฝั่งความจริงหรือเรายึดธงฝั่งที่ จะเข้าข้างอะไรแบบหลับหูหลับตาหรือจะเกลียดอะไรโดยที่ใช้อคติเพราะฉะนั้นผมมองว่าอีสองฝั่งเนี้ยไม่ต่างกันแม้พฤติกรรมเนี่ย มันจะคนละอย่างอาจจะดูเป็นคนละอย่างเช่นคนที่ปกป้องเกมสุดลูกหูลูกตากับคนที่โจมตีเกมโดยที่กูอยากจะโจมตีอ่ะกูเป็นพวก negative อ่ะกูอยากจะโจมตีนะ แล้วมันก็จะมีข้ออ้างมาประจำก็คือสมมติอีกคนปกป้องเกมก็มักจะพูดว่าเอ้ยเกมดีเนี่ยคุณไม่เล่นคุณจะมาออกความเห็นทำไมส่วนในพวก negative ก็จะมีประเภทที่ว่า เอ้ย ก็อยากจะวิจารณ์อ่ะเนี่ยก็วิจารณ์อ่ะจะทำไมอ่ะเนี่ยมันมันเป็นข้อเสียบางทีถ้าเกิดว่า community อ่ะเอาธงตรงนั้นออกแล้วมาเจอกันตรงกลางแล้วพูดคุยกันอย่างมีเหตุผลมันจะไม่มีปัญหาแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้หน้ากากภาพลักษณ์ของ community มันแย่ด้วย ผมคิดว่าถ้าเกิดเราคุยกันด้วยเหตุผลทุกคนคุยกันด้วยเหตุผลจริงๆแล้วก็ ยอมรับใน fact ความเป็นจริงผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญกับเรื่องข้อมูลจริงก็คือ fact เนี่ยก่อนความรู้สึกคือความรู้สึกมันเป็นเรื่องส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะความรู้สึกมาเป็นเรื่องส่วนตัวเราชอบอะไรเราก็มีเหตุผลที่เราชอบ แล้วเราอาจจะอยู่กับมันได้เพราะความชอบแม้มันจะมีข้อเสียเยอะก็ตามแต่ส่วนที่ชอบเนี่ยมันไม่มีอย่างอื่นทดแทนได้ นะครับผมประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดเรามาว่ากันเรื่อง fact จริงๆเนี่ย เราก็ต้องมองอีกมุมด้วยว่า เฮ้ยในความเป็นจริงเนี่ย ไอสิ่งที่เราชอบมันมีข้อเสียนี้ไหมแล้วเราก็ยอมรับมันแค่นั้นเองในขณะที่ฝ่ายที่ เป็นคนวิจารณ์เนี่ยว่าเฮ้ยเกมมันมีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ควรเข้าใจด้วยว่าทำไมมันถึงยังมีคนที่เล่นอยู่ คือผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องแค่อคติแล้วก็เป็นเรื่องของมุมมองเท่านั้นเลยแล้วผมมองว่าไอ้การที่มาปะทะกันเนี่ยส่วนมากมันเป็นการปะทะกันเรื่องอีโก้มากกว่าเรื่องข้อเท็จจริงนะครับผม ที่ผมยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยมันก็คงจะเห็นภาพชัดนะครับผมแม้แต่ creator ที่เขา ทำอะไรเพื่อเกมเกมนั้นมามากมายนะครับผมพอวันหนึ่งเขามาวิจารณ์ ในแง่ลบของเกมซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงเป็น fact เป็นข้อเท็จจริง แทบจะเป็นวิทยาศาสตร์เลยสถิติเชิงข้อมูลผู้เล่นลดลงเพราะอะไรผู้เล่นไม่ชอบระบบอะไรแบบนี้ครับผมแต่พอมาพูดถึงเรื่องนั้นกลับกลายเป็นว่า ทีนี้คนที่เคยชอบเขาเพราะเขาพูดเรื่องดีๆกับเกมกลับไม่ชอบเขาพอเขาไปพูดอีกด้านเช่นกัน ผมคิดว่ามันไม่ค่อยแฟร์กับตัวเขาแล้วก็มันจะไม่ดีกับ community และ community ของ Destiny ตอนนี้เป็น community ที่ขึ้นชื่อว่า toxic มากนะครับผมเป็น community ต่างประเทศนะเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปในไทยไม่ค่อยมีอยู่แล้ว Community ของ Destiny ตอนนี้คืออาการหนักมากแล้วผมคิดว่ามันไม่ใช่แค่ Destiny หรอก มันมีกับ ทุกวงการ ทุกทุกอย่างทุกๆ Community อะไรก็ตามที่แบบเป็นเกมหรือเป็น hobby หรือเป็นอะไรที่แบบผู้คนมารวมตัวกันเนี้ย มันมักจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น บ่อยๆครั้ง แต่อย่าง Path of Exile สองเนี้ยเออผมก็ได้มาเห็นเรื่องดีๆเหมือนกันที่แบบว่า เมื่อเรามี community ที่ดีอ่ะ เมื่อเรามี community ที่ ทุกคนมีสติและอยู่ความเป็นจริง Community Path of Exile สอง ผมต้องบอกแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีคนวิจารณ์เกมนะครับมีคนวิจารณ์เยอะแยะแต่ทุกคนวิจารณ์แล้วผมมักจะเห็นว่าเป็นการคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่า มันไม่ใช่การคุยกันด้วยแบบว่าใช้คติใช้อีโก้ของตัวเองมาจะต้องการเอาชนะคนอื่นว่าเราเล่นเกมนี้ทุกอย่างจะต้องดีทุกอย่างจะต้อง perfect ห้ามใครมาว่าเกม มันไม่ใช่แบบนั้น แล้วผมก็ได้เห็นสิ่งดีๆ อย่างที่บอกไปอย่างเช่นกิจกรรมที่ Community ไทยจัดกันเอง ซึ่งผมเห็นแล้วมันรู้สึกดีมากนะผมแล้วผมก็คิดว่าไอ้อะไรแบบนี้แหละนะครับที่ทำให้เกมเกมหนึ่งมันมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกในขณะเดียวกันไอ้ Community ที่ toxic แบบที่เกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้นกับ Destiny สอง เนี่ยก็เป็นอีกหน้าหนึ่งที่ยิ่งผลักดันคนอื่นๆให้ออกห่างจากเกมออกไปอีกครับผมสำหรับวันนี้ก็มาคุยกันประมาณนี้เป็นเหมือนเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมอยากมานั่งคุยเฉยๆนะครับผมผมก็ค่อนข้างจะพูดเรื่อยเปื่อยเพราะว่าไม่ได้มีสคริปต์อะไรแค่นึกอะไรขึ้นมาแล้วก็พูดมาเป็นเรื่องๆไปในช่วงนี้จะมีคลิปแบบนี้บ่อยนะครับผมก็ไว้ว่ากันนะครับผมไว้เจอกันอีกทีโอกาสหน้าใครคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์มานะครับผมอาจจะมีการโต้แย้งกันบ้างแต่โต้แย้งกันด้วยสติยึดตามหลักความจริงไม่ใช่โต้แย้งกันด้วยอารมณ์นะครับผมอาจจะโต้แย้งด้วยมุมมองอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าโต้แย้งด้วยการอีโก้ต้องการเอาชนะเริ่มเป็นการโจมตีผมก็จะไม่ค่อยโอเคแล้วนะครับผมแต่วันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันไว้เจอกันอีกทีโอกาสหน้าเผื่อมีเรื่องอะไรใหม่ๆนึกออกแล้วก็อาจจะมาทำคลิปนั่งคุยกันแบบนี้นะครับผมสำหรับแลกเทพวันนี้เท่านี้แล้วกันขอตัวลานะครับ